สวัสดีครับ วันนี้มีคำถาม มาจาก เพื่อนสมาชิกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ เปลี่ยนสถานประกอบการนะครับ ก็ขอให้คำแนะนำนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้บริหาร นะครับเจ้าของกิจการทั้งหลายรวมถึงฝ่ายบุคคลด้วยนะครับ กรณีที่ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวนายจ้าง ไม่ว่าจะเป็นขายบริษัทให้กับ คนอื่น เป็นการควบรวมบริษัท หรือเป็นการแตกบริษัทนะครับ ออกไปเป็นบริษัทลูก หรือเอาบริษัทลูก 2-3 บริษัทรวมมาเป็นบริษัทเดียวกัน นะครับ ท่านอาจจะมองในแง่ของ พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานมากจนเกินไป แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านต้อง ไม่ลืมเลยนะครับว่ากฎหมายที่ใหญ่กว่า พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานเนี่ยก็คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าในเรื่องของการจ้างแรงงาน นะครับลองมาดูนะครับว่ากฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่เขากำหนดไว้เนี่ยมีอะไรบ้าง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 577 นะครับได้กล่าวไว้ว่านายจ้างจะโอนสิทธิ์ของตน ให้แก่บุคคลภายนอก ก็ได้ เมื่อลูกจ้างยินยอมพร้อมใจด้วย นะครับ ลูกจ้างจะให้บุคคลภายนอกทำงานแทนตนก็ได้ถ้านายจ้างยินยอมพร้อมใจด้วย ถ้าคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดฝ่าฝืน คู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งบอกเลิกสัญญาเสียก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น นะครับ บริษัทจ้างลูกจ้างให้เป็นที่ปรึกษาด้านวิศวกรรม ปรากฏว่า ระหว่างที่ทำงานมาครั้งแรกลูกจ้างมา เป็นที่ปรึกษาด้านวิศวกรรม พอครั้งที่2 3 4เนี่ยลูกจ้างให้คนอื่นมาแทน ถึงแม้ว่าเป็นวิศวกรเช่นกัน กรณีนี้ถือว่าลูกจ้าง นะครับ เข้าข่ายฝ่าฝืน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 577 นายจ้างจะเลิกสัญญาจ้างที่ปรึกษาด้านวิศวกรรมนั้นเสียก็ได้ นะครับเว้นแต่นายจ้างจะยินยอมพร้อมใจว่าวิศวกรคนที่มาแทนเนี่ยฝีมือพอกันก็ให้ถือว่าไม่ผิดสัญญา แต่ประเด็นที่เป็นปัญหาส่วนใหญ่ในองค์กรในธุรกิจปัจจุบันก็คือ นายจ้างขายกิจการให้คนอื่น นะครับที่สำคัญก็คือ อยากฝากบอกท่านเจ้าของกิจการ ว่าเวลาท่านจะขายกิจการหรือโอนกิจการหรือเปลี่ยนสภาพนายจ้างเปลี่ยนตัวนายจ้าง อย่าลืมสะกิดบอก HR ว่า ผมมีนโยบายจะ เปลี่ยนบริษัทหรือจะขายบริษัทให้คนอื่นนะหรือผมจะไปควบรวมจะซื้อบริษัทอื่นมานะครับอย่างนี้เนี่ย นะครับนอกจากวิธีการพูดคุยเจรจาด้านการขายเงื่อนไขแล้วไปคุยเรื่องของบัญชีการเงินแล้วอย่าลืมให้ HR ไปคุยเรื่องของงานด้านบุคคลหรือกฎหมายด้วยนะครับ บางครั้งเราพบประเด็นปัญหาว่า ระหว่างนายจ้างกับนายจ้างสองสถานประกอบการคุยกันเองครับตกลงกันเองเรียบร้อย แต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาจริงๆแล้ว ลูกจ้างฝั่งที่ต้องย้ายไป หานายจ้างอื่นเนี่ยเขาไม่ไปด้วย เพราะเขาไม่รู้ว่านายจ้างใหม่เนี่ย จะนิสัยใจคอเป็นยังไง ระเบียบเป็นยังไง สังคมการดูแลเป็นยังไงเพื่อนร่วมงานเป็นยังไงถึงแม้จะอยู่ที่เดิมก็ตามนะครับ ถ้าเขาไม่ยินยอมพร้อมใจด้วย และเขาใช้สิทธิ์ว่าท่านผิดสัญญา กรณีนี้เนี่ย นะครับท่านอาจต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหาย ให้แก่ลูกจ้างหรือค่าชดเชย ก็ได้นะครับต้องฝากบอกไว้ด้วยหรือกรณีที่ฝ่ายบุคคลนะครับหรือ HR ทั้งหลายท่านได้รับแจ้งจากผู้บริหารว่าบริษัทกำลังจะไปซื้อกิจการหรือจะไปเทคโอเวอร์ท่านก็ต้องเกิด awareness ว่าวันนี้เป็นภาระหน้าที่ของท่านแล้วไม่ใช่เฉพาะฝ่ายบัญชีการเงินก่อสร้างที่ต้องไปเจรจาตกลงเรื่องอาคารสถานที่สัญญาซื้อขายเพียงอย่างเดียว ท่านต้องเข้าไป รับผิดชอบดูแลหรือประสานงานเพื่อให้เกิดความสอดคล้องทางกฎหมายและลดปัญหาความไม่เข้าใจกัน ด้านแรงงานต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ